เพื่อนๆมาดูรถสินค้าจะวิ่งผ่านชานชาลาที่2ของสถานีดอนเมืองนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นรถอะไรนะ แต่ทางสถานีเขาประกาศว่าเป็นรถสินค้านะครับ จะมาแล้วนะ เห็นหัวต้องเป็น Alsthom นะครับ เห็นหัวเป็น Alsthom กำลังจะเข้าโค้ง มาสถานีแล้วนะครับ เอ๊ะน่าจะเป็นรถน้ำมันหรือเปล่า เห็นมันอะไรดำๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะเพื่อความชัวร์ รถอะไรหวา <laughs> แล้วก็มาลุ้นกันนะครับผม เอ๊ะ จะเป็นน้ำมันหรือเปล่านะเอ๊ะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อ้าวด่วนดำนะครับ โอ้โหโชคดีจริงๆครับได้เจอด่วนดำ หัวรถจักรเป็น Alsthom เครื่องแคทนะครับผมหมายเลข4105ทำขบวนมานะ มานิ่มๆเลยนะครับผม นี่นะ นี่นะครับดูด่วนดำนะ โอ้โชคดีจริงๆครับวันนี้ แต่ปกติด่วนดำนี่เราจะเจอ ไม่ค่อยบ่อยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นขบวนอะไรนะเดี๋ยวรอผู้รู้มาตอบนะครับ โหยาวมากๆเลยนะ ริ้วขบวนก็มีแต่บตคสีดำนะครับผม แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอบตค Just Max เลยนะไม่ทราบว่าไปไหน มาถึงท้ายขบวนแล้วนะครับ ท้ายขบวน เป็นบพห 51004นะครับโอ้โหไปแล้วครับ ผ่านไปนิ่มๆเลยนะด่วนดำ